จากที่ตามข่าวมาไอ้สิ่งที่คนมองว่ามันไม่ถูกต้อง สิ่งที่สังคมทนไม่ได้ มันคือกรณีผู้ชายทำร้ายร่างกายผู้หญิงนี่แหละ สรรเสริญนักข่าวมือถือ ต้นเหตุแท้จริงใครผิดใครถูกไม่รู้หรอก เพราะเขารู้กันเองอยู่สองคน แล้วไอ้คนที่บอกว่าเรื่องในครอบครัว เรื่องความรักเป็นเรื่องของคนสองคนเนี่ย คุณน่ะกลับไปคิดใหม่ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการทำร้ายร่างกายในครอบครัว เรื่องมือที่สามมันผิดจรรยาบรรณผิดศีลธรรมไหม เรื่องจริงใครผิดใครถูกยังไม่มีใครรู้ แต่ที่เห็นเห็นที่รู้อะแฟนคลับที่เป็นผู้หญิง มาตามปกป้องขอร้องให้โอกาสชายแท้ที่ทำร้ายร่างกายผู้หญิง คุณทำไปทำไมแทนที่จะปกป้องผู้หญิงด้วยกัน สมมุตินะสมมุติถ้าเป็นคุณโดนตีจนปางตาย จะยังมีความรู้สึกอยากให้อภัยคนที่ทำคุณอยู่ไหม หรือต้องรอให้ตัวเองตายก่อน ผมรู้ทุกคนผิดหวังในตัวเขา ผมก็ผิดหวังเช่นกัน แต่แต่แต่รอเขาออกมาพูดแถลงข้อเท็จจริงก่อนไหม บางทีหลักฐานของฝ่ายเดียวก็ไม่สามารถการันตีอะไรได้ พวกเราเองยังไม่รู้ความจริง แต่บางคนด่าเขากันไปหมดแล้ว สรรเสริญนักข่าวมือถือ